สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เป็นคนสุโขทัย นะครับ ได้สะสมพระมาตั้งแต่ อายุ 17 ก็ได้ให้ความรู้กับท่านที่ สะสมพระ แล้วก็ อนุรักษ์พระ แล้วก็เอาไป ขึ้นคอ เพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นพุทธคุณ ในการปกป้อง รักษา ตัวเราและครอบครัว ซึ่ง บางท่านนั้นเอาไปคล้องไม่ว่าพระ เกจิไหนหรือครูไหน ก็ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็ได้รอดพ้นภัยอันตรายมาเยอะ นะครับแล้วก็ต้องอยู่ที่ ผู้ที่เอาไปใช้ด้วย นะครับต้องมีศีลห้า อย่างน้อยแล้วก็ ต้องเคารพท่านด้วยนะครับก็จะเกิดพุทธคุณ ครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ท่านชม แต่ละ คลิปแต่ละวิดีโอแต่ละพระแต่ละที่แต่ละที่แต่ละกลุ่มแต่ละจังหวัด ก็ จะได้ชมกันเลยครับ ครับคลิปนี้ก็มาชมพระ กรุของจังหวัดสุโขทัยกันต่อนะครับ นี่ก็ให้ ดู พิมพ์ดูเนื้อนะครับ ผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับเป็นข้าราชการครูบำนาญเกษียณมาได้10 ปีละแล้วทีนี้ผมจะเน้นในการดูเนื้อนะครับแล้วก็มี ตัวอย่าง ดินเก่านะฮะให้ดูด้วย ทีนี้ก็ มาชมกันนะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าพระลีลา พระลีลา กรุวัดถ้ำหีบแล้วมีคุยมะตูมด้วยมี ละออกหลายกุนะออกหลายวัดไม่ใช่มีวัดถ้ำหีบอย่างเดียว แล้วเซียนบางคนเขาบอกว่า ต้องกว้างเท่านี้ สูงเท่านี้ แต่ละพิมพ์มันจะไม่เท่ากันละครับ และแต่ละวัดก็ทำไม่ใช่ทำที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นจะไปหลักเกณฑ์ตรงนั้นแล้วก็ตำหนิเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ นะฮะ อย่างพระอย่างเงี้ยถ้าเนื้ออย่างเงี้ยถ้าใครบอกว่าเป็นพระทำเลียนแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ผมว่านะ ชาตินี้ไปหาอย่างเงี้ย ไปหาเนื้ออย่างเงี้ย แล้วก็ มันหาไม่ได้หรอก นะ ดูตัวอย่างเนี่ยอย่างเงี้ย ดูสิครับ เนื้ออย่างเงี้ย มันจะมีที่ไหนเนี่ยเป็นพระเป็นดินเก่า นะ เนี่ยถ้าใครบอกว่าดินใหม่เอาลองเอาไป เข้าเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหินนะครับ เขาก็ แกะพระออกมาอันนี้เขาไม่ได้ปั๊มนะไม่ได้ปั๊มอันนี้เป็นพระแกะนะฮะ นะเป็น แกะ เป็นพิมพ์พระอัฏฐารสนะเนี่ย แกะจากก้อนหินก้อนอิฐอันเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย นะครับแล้วทีนี้ อ้าว แล้วพระอย่างเงี้ย มาเทียบกันได้เลย นะครับเนี่ย นะ ถ้าอย่างเงี้ย เก็บให้หมดเลยครับ ไม่ต้องไปดูพิมพ์นะครับ เพราะ พระเนี่ยออกแต่ละที่เนี่ยเขาไม่ได้ออกมา พิมพ์คล้ายกันแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับผมบอกได้เลยในพิมพ์เดียวกัน พองัดออกจากพิมพ์มาเนี่ยมันก็เพี้ยนละนะฮะ เนี่ยครับ ดูเส้นอันนี้เขาเรียกว่า พระลีลา นะพระลีลาสุโขทัย ถ้าอยู่ถ้ำหีบก็เรียกว่า แต่ส่วนมากจะเรียกว่าพระลีลาถ้ำหีบนะ เนี่ยดินก็จะแตกแยกอะไรเงี้ยนะครับจะยับจะยน อันนี้เป็นลีลาข้างเม็ดนะฮะนะลีลาข้างเม็ด เนี่ยลีลาข้างเม็ดเนี่ยก็จะแพงกว่า อันนี้นะฮะ จะแพงกว่าลีลาธรรมดา นะ ครับเนื้ออันนี้ก็ไม่ตัดนะเนี่ยเซียนบางคนยังไม่เคยเห็นเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ตัดเลย กดพิมพ์ออกมายังไงเขาก็เอาอย่างนั้นเลยเนี่ย นะเนี่ย มีน้อยนะครับอย่างเงี้ย พระไม่ตัด เขาอาจขี้เกียจตัดหรือตัดไม่ทันแล้วมันแห้งไปอะไรไปอย่างนี้หรือไงผมไม่ทราบ นะครับแต่เนื้อนี่ สุดยอดเลย แข็งเป็นหินเลยนะ เห็นไหม เนี่ย พระแต่ละองค์ มันต้องดังอย่างนี้ฮะ ต้องดังออกเป็นเหล็ก นะ นะครับ เนี่ยพระเนื้อถึงยุคเป็นร้อยๆปี เนี่ยต้องดังอย่างนี้ องค์นี้ตัดหางนิดนึงนะครับยังไม่ตัดชิดกับองค์เนี้ย นะครับ ผิวไม่เหมือนกันไม่เหมือนเพราะองค์เนี้ยผมเอาขี้ผึ้งทาแต่องค์นี้ไม่ได้ทานะครับเช็ดเฉยๆแต่องค์เนี้ยขี้ผึ้งทา 2-3 รอบก็ออกมาเป็นมันถ้าพระ ทำเลียนแบบหรือทำใหม่เนี่ยเอาขี้ผึ้งทาไปกี่ครั้งมันก็ไม่มันก็จะแห้งอยู่อย่างนี้นะครับมันจะดูดไปมันจะไม่ขึ้นมันแบบนี้ นี่คือการดูพระอีกชนิดหนึ่ง บางครั้งเนี่ยผมไปซื้อพระเนี่ยผมจะใช้อย่างนี้นะ นั่นเสร็จแล้วถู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 อย่างเงี้ยนะ นั่นเสร็จแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำเขาเสียพอนั่นเสร็จแล้วพอถูถูเสร็จปั๊บเนี่ยเรามาดูนะ เนี่ยมันจะออกมันนะเนี่ยจะออกมันเนี่ยมันจะออกมันกว่าไอ้ที่ไม่ได้ถูถ้าพระเก่าเลยมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าพระใหม่ที่ทำถูยังไงมันก็ไม่ขึ้นครับ แล้วเวลาอีกอย่างหนึ่ง พอเอามาบ้านแล้วเราเอาแปรงฮะขัดขัดขัดหน่อยหรือเอา อะไร ฟองน้ำชุบน้ำเรามาแตะแตะแตะมันจะแห้งวาบนั่นแหละพระทำใหม่เพราะว่าเขายังไม่ ชื้นไม่ยังไม่เต็มไม่อิ่มอยู่ในกลุ่ม แต่ถ้า ยังเปียกแฉะ นะครับเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอันนั้นโอเคเพราะว่าเขา เนื้อเขาอิ่มอยู่แล้วนะ แต่เขาแห้งนะแต่แห้ง ก็ให้กับ เดี๋ยวมาดู เนื้อ ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวไฟ ครับ เนี่ยฮะ ดูนะครับ เนี่ยครับเนื้อจะเป็นแบบนี้ นะฮะพระกรุ พระถ้ามีบเนี่ย บางองค์ก็จะมีคราบไม่มีคราบ นะครับคราบไขไม่มีมั่งไม่มีมั่งเพราะว่าส่วนมากจะอยู่ในไหนะฮะในไหมันไม่ได้ถูกลมนะ ถูกแต่อากาศอุณหภูมิเท่านั้น อากาศก็ไม่มีเพราะอยู่ในไห ก็มีอุณหภูมิร้อนหนาวเย็นอะไรเท่านั้นนะครับ นะฮะพระกุจะเป็น ลักษณะแบบนี้เห็นไหม เนี่ยจะเป็นผดเป็นอะไรเขาจะไม่บางองค์ก็เนียนนะถ้าไปเจอเนื้อละเอียดนะครับอันนี้ก็เนื้อก็ยังไม่ถึงหยาบเท่าที่ควรนะครับก็ฝากไปผู้ที่ อยากจะบูชาพระหรืออยากจะดูเนื้อพระเป็นอะไรเป็นนะครับถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้ให้เก็บเลยครับ